ถ้าถ้ามันเขาเรียกอะไรนะ มึงเคยดูช่องเกียร์ติใช่ไหมที่แรกๆที่มันเหมือนเขาเอาการ์ตูนมาแปะอย่างนั้นมันจะดูน่ารักกว่า
อืม
มันจะดูน่ารักกว่ามึง มึงเบอร์หน้าแบบเหมือนฆาตกรเลย ก็ผมใช้รูปนี้ได้
เซ็นยัง
เซ็นเสร็จแล้วผมต้องถูกต้อง สองรูป ให้ไปเลยรูปอย่างเดียว ยังไง
มีมัธยมเหรอลูก
ครับ
ก็ถือว่าผม
มปลายเปล่า
<laughs> จะมอปลายแล้วผม
หนูอย่าเอาให้มันห่างมากสิลูก
ผมไม่มีรูปผมอะผม
หนูอ่านตั้งแต่หนึ่งจุด
ผมรูปรูปถ่ายตัวเองยังไม่มีเลยถ่ายที่ถ่ายเล่นยังไม่มีเลย
หนูอ่านตั้งแต่หนึ่งจุดสามนะลูกนะหน้าหลังไม่เข้าใจ
ใช่แถวนี้ปะวะ
ว่าไม่น่าใช่ นะใช่ไหม
ทีพีออกแล้วรูปขึ้นเยอะเลย
ใช่ พูดจริง แต่ปกติออกตอนเช้าก็ออกแบบเบาๆนะ ตอนนี้เราเหลือของอีก สองอย่างป่ะที่แบบว่าขนมาแล้วค่อยเก็บอีกทีหนึ่ง
กีตาร์
อ่ะกีตาร์เออว่ะกีตาร์มันนะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกีตาร์มันเลย
ตอนนี้นั่งอยู่คนเดียวได้แล้ว
อืม
ตารางที่ทำความสะอาดคีย์บอร์ด ที่มันมันปุ๊บทีเดียว
อ๋อ อ๋อ เออแต่
แล้วก็ฝุ่นติดหมดเลย
แต่สรุปสุดท้ายนะ มึงก็ต้องใช้ที่แปรงไปอยู่ดี เคยใช้ที่กูเคยกูก็เคยเห็นคนใช้สลามแหละแต่แบบว่า
ก็ใช้เสร็จก็ทิ้งไง
เออมัน กูว่าถ้างั้นเราก็ฉีดสเปรย์อะเราเราขัดขัดขัดอย่างนี้ดีกูว่าคุ้มกว่าเรากูนะ
มึงขับ
ไม่เอา เอามามาเดี๋ยวไปไว้ข้างหน้านู้น
ก็พวกวางแบบของแบบพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้ไง เอาไว้แบบแต่งหน้า
อ๋อ เออ
แต่งหน้าด้วย
อย่าลืมอย่าลืมเอาหน้ากากมาติดหน้ากูด้วย แปะไว้
เออ
ถ้าเห็นแค่มุมข้างไม่ต้องหรอก ไปวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อของพรุ่งนี้ต่อ หึ อ๋อนี่หาตั้งนาน แม่เดินทำไมตั้งนานจะซื้อจะเอาอะไรเพิ่มไหมล่ะ ถ้าจะเอาคัตเตอร์ไม่ก็งั้นก็จะได้ดูโต๊ะต่อ
คัตเตอร์ เอาตัวนี้ไหม สี่สอง
ก็ได้นะอันนั้นเหรอ เออแต่นี่สี่สองมันราคาต่างกันเยอะอยู่
เลือกเอาแพนกวินดิ
หกสิบห้าเออก็ได้อยู่นะ
หกสิบแปดหกสิบแปด
อ้าวไปละ
ก็มันหนักอย่างวะ
ก็นี่ไงตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว body มันอะเออ
จอหนักไปไหนวะ
ความหนักก็ถึงบอกถึงของดีเหมือนกันนะ
ใช่มันมันมันของดีก็จริงแต่ว่าเขาเรียกอะไรเวลามึงคิดดูเวลาใช้งานแบบเอาไปนะเอาไปโน่นไปเนี่ย
อ๋อ
ไม่หนักเลย
สำหรับกูกูกูคงไม่อะ
ไอ้โน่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 น่าจะเพิ่มความเบาขึ้นเป็นห้าสิบสามจากหกสิบแปด
ลองดูดิลองลองดู
น่าจะเพิ่มความเบาขึ้น
ต่างกันไหม ถ้าบอกไม่ต่างกันกูหานะ
แล้วมัน แล้ว แล้วคือราคาต่างที่มีแถบดำกับไม่มีแถบดำหรอ
แถบดำกูว่าน่าจะเป็นตัวเพิ่มน้ำหนักของมันอะแต่แค่มันใช้วัสดุคนละคนละตัวกันอะไรอย่างคิดมั้ย
เอาตัวนี้ก็ได้
โอเค แม่ก็จะพูด ไม่แถบอื่นไม่รู้อะแต่ตอนนี้คือเห็นแค่เท่านี้
เอาครับ
บ้าบอ
จำต้องอะไรวะที่ปี
คุณคุณนะ
อ่าเอ้ย
ไปไปถามเขาดีกว่าเผื่อมีตรงอื่น มาดูตรงอื่นมึงยังไม่อยู่ดีกว่า จ่ายตังค์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปถ่ายปลาเขียวสักดีกว่ามันอย่าอันตรายนะผมเดี๋ยวขอตัวก่อน ไอตัวพัดลมใต้นบนนะ
แค่อยากวางวางแค่ไว้วางเฉยๆไม่มีพัดลมก็ได้ขอแค่ไว้วาง
อ๋อ
อืม
เหนื่อย เหนื่อยไม่ได้ยกเหนื่อยยกนะเหนื่อยกันแรงต้านลมเนี่ย
ต้องลำบากเขาไปเอามาให้
อืม แต่ก็นะก็ สิ่งที่เราอยากได้มาอยู่นู่นดีกว่าไม่เป็นไรนะอย่าคิดมาก
ช่วยฉัน ให้เขาทำหน้าที่
ใช่ก็ทำหน้าที่ของเขา วันนี้ได้มาสองอย่าง โต๊ะแล้วก็พัดลมใช่ปะสองอย่างปะไม่สิ เดี๋ยวไปจะทำแป๊บหนึ่งนะครับ
วันที่สาม มาต่อกันเลยในเมื่อเวฟลืม GoPro ไว้ที่ห้องโอเคไป ทำแล้ว เอาละครับผม เสร็จแล้วราวตากผ้าวันที่สามซื้อแค่ราวอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันว่าพรุ่งนี้มีอะไร อีอี เว็บตรง dead air ตัดด้วย เออ เออนี่ทุกคนวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันเป็นวันที่สามมกราเนาะผมไม่รู้ว่าเวฟอาจจะตัดลงหรือเปล่าไอ้ส่วนที่ผมพูดเนี่ย ก็คือวันเนี้ย มันเป็นวันเกิดของคุณเวฟเขา ผมแค่อยากให้ทุกคนอวยพรใต้คอมเมนต์เขาหน่อย อีอี บายบาย เวฟ อย่าลืมล่ะตัดลงด้วย อีอี